สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว เรื่องของเรื่องคือ ผมไปเจอโพสต์ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่ากลุ่มคุยหุ้นใน Facebook ซึ่งเจ้าของโพสต์ปัจจุบันอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น แต่ว่าเริ่มลงทุนในตลาดหุ้นมาประมาณ หนึ่ง ปีกว่าๆ ต้องบอกว่าน้องเขาแล้วก็เด็กสมัยนี้เริ่มลงทุนกันเร็วมากๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ อย่างเช่นนักลงทุนที่เรารู้จักแล้วก็เป็นไอดอลของใครหลายคน วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็เริ่มลงทุนตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบเอ็ด ปีเท่านั้น ข้อดีของการลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อยๆ คือเราเริ่มจากเงินหลักพันหลักหมื่น ถ้ามันเกิดการผิดพลาดเสียหายมันก็เสียหายไม่เยอะ ระหว่างทางเราก็ได้ทั้งประสบการณ์หลายๆอย่างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดทุน พอวันหนึ่งเราเริ่มทำงานมีเงินเยอะขึ้น เราก็สามารถที่จะเลือกตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งด้วยเงินจำนวนมากโดยไม่ต้องกังวล เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เราอยู่ในตลาดหุ้นมานานทำให้เราเข้าใจตลาดหุ้นเป็นอย่างดี และอีกอย่างสมัยนี้หาข้อมูลหุ้นการลงทุนหรือว่าข่าวสารตลาดทุนเนี่ยได้ง่ายมากๆในอินเทอร์เน็ต การเข้าถึงการลงทุนก็ง่ายแล้วก็สะดวกกว่าหลายปีที่ผ่านมา แม้กระทั่งปัจจุบันการเข้าถึงการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศก็ง่ายและไม่จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากก็สามารถที่จะลงทุนได้ ซึ่งน้องเขาก็ได้โพสต์เล่าเรื่องราวที่เจอในช่วงของการเริ่มลงทุน พอผมอ่านแล้วเออคิดว่าดีแล้วก็คล้ายกับตัวเองตอนเริ่มลงทุนใหม่ๆเหมือนกัน เลยอยากจะนำมาแชร์ให้กับทุกคนฟัง เพราะช่องผมหลายๆคนก็เป็นนักลงทุนมือใหม่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้าง ซึ่งข้อความที่น้องเขาโพสต์ก็คือ สวัสดีครับ ผมอายุ สิบหก ปี อยู่ในตลาดหุ้นมา หนึ่ง ปีกว่าๆ พอเริ่มเปิดพอร์ตตอนอายุ สิบห้า โดยที่พ่อแม่เซ็นอนุมัติให้ ด้วยความที่ผมยังเด็กอายุในตลาดยังไม่มาก โดนบทเรียนหลายๆอย่าง ทั้งหุ้นปั่น หุ้นซิ่ง หุ้น ไอ พี โอ หุ้นโภคภัณฑ์ ทำให้พอร์ตผมติดลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังดีที่เงินแค่หลักหมื่น จนปัจจุบันผมใช้ความกล้าล้างพอร์ต ลองเข้าสาย วี ไอ แบบเต็มตัว ปัจจุบันเล่นระยะยาวถือหุ้นที่มีปันผลเยอะพื้นฐานดี กำไรเติบโตตลอด แต่ราคาอยู่ในส่วนของเผื่อความปลอดภัย สามสิบเปอร์เซ็นต์ คำถามที่ผมอยากจะถามพี่ๆนักลงทุนที่อยู่ในตลาดมานาน คิดว่ามีอะไรอยากแนะนำเด็กคนนี้ไหม และขอคำแนะนำคิดว่าผมมาถูกทางแล้วหรือยัง พอร์ตผมเป็นชื่อของผม แต่พ่อแม่เซ็นอนุมัติ ผมเป็นเรื่องกราฟและ indicator แต่ปัจจุบันเรียนหนังสือ ไม่มีเวลาไปเล่นสั้น เล่นสั้นได้เฉพาะช่วงปิดเทอม พอผมอ่านโพสต์นี้จบแล้วนะครับ คิดว่าโห เหมือนไม่น่าใช่เด็กอายุ สิบหก อ่ะ คิดว่ากระบวนการคิดวิธีการพูดแล้วก็เล่าเรื่องราวเนี่ย ดูเหมือนคนมีประสบการณ์ในระดับหนึ่งที่อายุอาจจะมากกว่า สิบหก ปี มีหลายคนในกลุ่มที่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะ ทั้งให้กำลังใจชื่นชม และให้คำแนะนำต่างๆ พอผมอ่านเสร็จแล้วมีหลายอย่างที่คล้ายมาก อย่างแรกเลยคือการเล่นหุ้น ไอ พี โอ ช่วงที่ผมเปิดพอร์ตแล้วก็เข้าตลาดใหม่ๆเนี่ย โดยที่ยังไม่มีความรู้เลย พอเราอ่านข่าวบทวิเคราะห์ส่วนใหญ่คนก็เชียร์ เราก็เข้าไปในช่วง สามสี่ วันแรกสุดท้ายก็โดนเทขายลงมาทำให้เราเนี่ยขาดทุนได้โดยที่หุ้น ไอ พี โอ ที่เราไปเล่นแล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าธุรกิจเขาทำอะไร คือตอนนั้นมือใหม่มากๆ อย่างที่สองคือหุ้นซิ่งนะครับ คือผมเคยเล่นทั้งหุ้นปกติ หุ้น Warrant แล้วก็ตัว ดี ดับเบิลยู เนาะ ทำให้ผมเนี่ยขาดทุนไปเยอะเหมือนกัน ด้วยความที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ดี ดับเบิลยู อ่ะมันมีวันหมดอายุ อีกอย่างเวลาเราเห็นหุ้นที่มันขึ้น สอง วันติด สาม วันติด เราก็คิดว่าเฮ้ยวันที่สี่อ่ะมันต้องขึ้นดิ สุดท้ายเราเข้าไปในวันที่สี่ ก็โดนเทขายลงมาทำให้พอร์ตขาดทุนได้ สุดท้ายก็เกิดความเครียด ก็ทำให้ผมกลับมาทบทวนใหม่นะครับ รวมถึงเป้าหมายในการที่เข้ามาในตลาดหุ้นคืออะไร แล้วก็ตอนนั้นยังเลือกหุ้นไม่เป็น ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเหมาะกับหุ้นปันผล หุ้นเติบโต หรือว่าการลงทุนในลักษณะไหนสุดท้ายผมก็ใช้ความกล้าเหมือนน้องเขาเลย คือการล้างพอร์ต แต่ผมติดลบไปประมาณแค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าพอร์ตแค่หลักหมื่น หลังจากล้างพอร์ตไปแล้วผมก็กลับไปดูหุ้นใหม่ ดูว่าหุ้นเติบโตแบบไหน หุ้นปันผลแบบไหน สุดท้ายก็มาเป็นเหมือนที่ผม ดี ซี เอ อยู่ทุกวันนี้แหละ คือการที่ถือหุ้นที่มีปันผล หุ้นใหญ่ พื้นฐานดีเวลาถือแล้วมันสบายใจมากกว่า ไม่ต้องมากังวลว่าราคามันร่วงไปแล้วเราจะรู้สึกยังไงต้องขายตอนไหน สุดท้ายถ้ามันพื้นฐานดีเราก็เก็บซื้อในราคาที่มันถูก ความเห็นส่วนตัวผมพอผมอ่านแล้วมองว่าน้องเขาก็มาถูกทางแล้วนะ เพราะว่าอายุเพียงแค่ สิบหก ปี ถ้าไม่เล่นแบบหวือหวามากผลตอบแทนปีละ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีเวลาให้ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยทำงานได้อีกหลายปีและเชื่อว่าน้องเขาก็น่าจะเป็นนักลงทุนที่ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จในการลงทุนสามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้ในอนาคตแน่นอน หลังจากที่น้องเขาโพสต์แล้วก็ขอความเห็นคนในกลุ่มนะครับ ก็มีหลายคนเลยที่เข้ามาคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเป็นบางอันนะครับ อันแรกเลยบอกว่าเริ่มอายุ สิบหก ก็ชนะแล้ว ดี ซี เอ หุ้นใหญ่ไปก่อน ระหว่างนี้หาความรู้เพิ่มเติม บางก็บอกว่าฟังให้เยอะ เรียนรู้ให้เยอะ และตัดสินด้วยตัวเอง อีกคอมเมนต์นึงบอกว่าแนะนำเรื่องภาษีครับที่ไม่ได้พูดถึง ควรที่จะต้องศึกษาไว้ด้วยแค่เผื่อความปลอดภัยในอนาคต ตอนผมอายุ สิบห้า ยังขโมยตังค์แม่เติมเกมอยู่เลย นับถือเด็กสมัยนี้จริงๆ บางก็บอกว่าเก่งมากครับ อายุ สิบห้า สิบหก ผมยังเที่ยวลงน้ำชาอยู่เลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเก่งมากครับ น้องสุดยอดเลย ค่อยๆเรียนรู้ไป ตอนผมอายุ สิบหก ยังเตะขวดดีดลูกแก้วอยู่เลย เด็กสมัยนี้เก่งจริงๆ ก็จริงนะครับทุกคน เรายังจำภาพไม่ได้เลยว่าตอนอายุ สิบหก เนี่ยเราทำอะไรอยู่ เราอาจจะดีดลูกแก้วเหมือนน้องเขาก็ได้นะ คือผมก็ทันช่วงดีดลูกแก้วเหมือนกัน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจะบอกว่ามาถูกทางแล้วถือไปนานๆ ยี่สิบ ปีสบายใจ อย่าขายหุ้นนะ ถ้าหุ้นพื้นฐานดี ยิ่งราคาติดลบเยอะๆยิ่งดีได้ของถูก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดีแล้วครับ เน้นถือยาว ถ้าเรียนอยู่เจียดเงินค่าขนมซื้อ ดี ซี เอ จนเรียนจบ ไปทำงาน ดี ซี เอ ต่อ มีเงินในพอร์ตก้อนใหญ่แน่นอนครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าง่ายๆไปเรียนให้เก่ง เล่นให้เก่ง แล้วมาสอนพี่ด้วยจ้า คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากุศโลบายของการให้ผู้ปกครองเซ็นอนุมัติ คือให้เราปรึกษาผู้ปกครองก่อนเลย เพราะการที่เขาเซ็นอนุมัติ คุณจะต้องนำเสนอเกลี้ยกล่อมผู้ปกครองก่อนอยู่แล้ว ปลอแอบดีใจด้วยนะ ต้องบอกว่าถ้าเราอายุ สิบสอง สิบสาม ปี เราก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตหุ้นได้ แต่ว่าต้องให้ผู้ปกครองเซ็นอนุมัติในการเปิดพอร์ตให้ แต่เดี๋ยวนี้ถ้าใครไม่อยากให้ผู้ปกครองเซ็นอนุมัติในการเปิดพอร์ตให้ ก็ต้องอายุ สิบแปด ปี จะมีของโบรกฟินันเซีย ส่วนโบรกอื่นๆจะอยู่ที่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป มาถึงคอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่าชื่นชมครับ การตั้งคำถามกระบวนการคิดน่าชื่นชมมาก คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าหานักลงทุนที่ประสบความสำเร็จเป็นเพื่อนลงทุน ถ้ามีกลุ่มที่ช่วยหาข้อมูลแบ่งปันความรู้จะช่วยได้มาก หลีกเลี่ยงพวกนักลงทุนที่ขาดทุนนะ จะพาลงเหว อ้าว คอมเมนต์นี้เขาหมายถึงผมหรือเปล่านะ บอกว่าหลีกเลี่ยงพวกนักลงทุนที่ขาดทุนนะ จะพาลงเหวได้ เพราะว่าพอร์ต ดี ซี เอ ผมเนี่ยขาดทุนอยู่ คอมเมนต์เนี้ยใช้ไม่ได้เลย เราเล่นเราเล่น คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเด็กสมัยนี้ได้เปรียบมีอินเทอร์เน็ต มีห้องนักลงทุน มีอะไรที่พร้อมข้อมูลเยอะมากกว่าสมัยก่อน อันนี้เห็นด้วยนะทุกคน เพราะว่าการเข้าถึงข้อมูลของหุ้นแต่ละตัว มันก็ง่ายแล้วก็สะดวกกว่าเมื่อก่อนเยอะในการที่เราจะหาข้อมูลมาประกอบในการตัดสินใจในการลงทุน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอย่าเล่นด้วยความโลภและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือวินัย อันนี้เห็นด้วยครับ วินัยคือสำคัญสุดๆ เรียบเรียงความคิดประโยคที่ใช้ในการพิมพ์เกินอายุไปมากๆ ใช่ อันนี้เห็นด้วย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าวางแผนได้ดีมากๆครับ อายุน้อยมีเวลาอีกเยอะ ประสบความสำเร็จแน่นอน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตลาดทุนมีหลายตลาด เซ็ตไทยก็เป็นเหมือนประเทศไทย อนาคตยังไง บางทีอาจจะติดลบ ยากกว่าอยู่หลายปีก่อนอาจจะเท่าทุน หรือตามคืนทุน หรือสร้างพอร์ตได้โตแต่โตไม่เยอะ หากหาตลาดอื่นสร้างพอร์ตได้ไวกว่าลองดู อันนี้เป็นการแนะนำว่าให้ลองไปโลดแล่นในตลาดต่างประเทศดูได้ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเริ่มลงทุนอายุน้อยได้เปรียบเรื่องดอกเบี้ยทบต้นมากๆ ลองศึกษาเรื่อง Money Management เพิ่มเติมนะคะ ถัดมาบอกว่าฝากไว้ให้คิดอย่าโลภคุมกิเลสในใจให้ดี ยึดมั่นในเป้าหมายอย่าไขว้เขว แบ่งเวลาให้สมดุล อย่าลืมออกกำลังกาย อาชีพนักลงทุนใช้สมองเยอะ เครียดสะสมไม่รู้ตัว พักจอไปออกกำลังกายบ้าง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามิจฉาชีพแอบแฝงอยู่เยอะ ระวังด้วยนะครับ ทัก inbox เข้ามาเยอะมาก อันนี้เห็นด้วยนะ เวลาที่เราไปโพสต์ในกลุ่มลงทุนต่างๆ มันจะมี Facebook แบบเป็นรูปโปรไฟล์สาวสวยๆ ทักมาคุยเรื่องหุ้นกับเรา อันนี้ต้องระวังนะทุกคนให้บล็อกไปให้หมดเลย มาถึง สาม คอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากๆ คอมเมนต์นี้บอกว่า หนึ่ง วิเคราะห์งบการเงิน วิเคราะห์เชิงคุณภาพ Five Force Model สอง วิเคราะห์ธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆ สาม ประเมิน Fair Value ด้วย พี อี Ratio คูณ อี พี เอส สี่ หา Margin of Safety อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ห้า ฟัง Opportunity Day ย้อนหลังหลายๆ ปี ทุกๆ ไตรมาส หก อ่าน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ประจำปี วงเล็บ เฉพาะหุ้นที่เราสนใจ เจ็ด เรื่องจิตวิทยาในการลงทุนลองไปศึกษาดูนะครับ ต้องบอกว่าคอมเมนต์นี้ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะนักลงทุนมือใหม่ อยากจะให้ไปอ่าน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ประจำปีของหุ้นที่เราสนใจจะเข้าไปลงทุนนะครับ มันจะทำให้เรารู้อะไรเยอะแยะมากมาย สากกระเบือยันเรือรบของบริษัทที่เรากำลังสนใจที่จะลงทุน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า Money Management สำคัญ วันนี้น้องอาจจะใช้เงินเย็นในการลงทุน เพราะถือว่าไม่มีภาระค่าใช้จ่ายใดๆ แต่วันไหนที่ต้องออกไปทำงานสร้างครอบครัวด้วยตัวเองอย่า overtrade แล้วก็แบ่งเงินจัดการในการเทรดให้ดีนะครับ อันนี้ผมเจอมาด้วยประสบการณ์ตัวเอง สมัยนั้นอยู่ใต้ปีกพ่อแม่มีเงินเก็บซื้อหุ้นถือยาว มีกำไร พอเรียนจบออกมาใช้ชีวิตไม่มีการจัดการ เงินที่ใช้ในการเทรดดีพอ เงินที่คิดว่าเย็นกลายเป็นต้องยอมขายขาดทุนเป็นแสนออกมาเพื่อใช้จ่าย อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์จากประสบการณ์ส่วนตัวของเขาที่เขามาแนะนำซึ่งดีมากๆ สุดท้ายนะครับบอกว่าตบมือรัวๆให้ครับ แค่ thinking ก็สำเร็จในการลงทุนไปกว่าครึ่งแล้ว แนะนำให้ดู YouTube อ่านหนังสือการลงทุนเยอะๆ น้องมาถูกทางแล้วครับ เห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้มากๆนะครับ ถ้าเราอยากศึกษาหาความรู้ในการลงทุนหรือว่าหุ้นรายตัวต่างๆ ก็สามารถที่จะพิมพ์ไปใน YouTube แล้วก็ค้นผมว่ามีข้อมูลเยอะแยะมากมายนะครับ ที่หลายๆคนทำไว้ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ก็มีข้อมูลเยอะแยะมากมายที่ฟรีด้วย ไม่จำเป็นต้องไปซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ที่เสียเงินเยอะๆนะครับ พอผมพูดอย่างนี้แล้วนะ คนที่ขายคอร์สก็คือกำหมัดแล้วนะ <laughs> พออ่านหลายๆคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกดีใจนะ ที่หลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์แนะนำมากกว่าที่จะบอกว่าเพิ่งอายุ สิบห้าสิบหก เองจะรีบไปไหน หาความรู้ในการลงทุนก่อนไหม เพราะผมมองว่าถ้าเป็นคอมเมนต์ประมาณเนี้ยจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆที่เขามาถามคือเขาต้องการคำแนะนำมากกว่า เพราะผมมองว่าการที่เราเรียนทฤษฎีมาก็จริง แต่การลงสนามจริงมันก็ทำให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่าง ที่ต่างไปจากทฤษฎีที่เราเรียนมา และสุดท้ายประสบการณ์จริงจากการลงทุนของเรา จะทำให้เราเป็นคนที่เก่งในการลงทุนเพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถที่จะจัดการอารมณ์ในการลงทุนได้ดีขึ้น และด้านจิตวิทยาในการลงทุนที่ดีขึ้นด้วย ถ้าใครอยากอ่านคอมเมนต์เต็มๆของโพสต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์ไปที่เพจ Facebook ของผมก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านกันได้นะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ อยากให้ทุกคนที่เข้ามาฟังช่วยแชร์ให้หน่อยว่า ทุกคนเริ่มลงทุนตอนอายุเท่าไหร่ แล้วก็ซื้อหุ้นตัวแรกคือหุ้นอะไร อย่างของผมเริ่มลงทุนตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด หุ้นที่ซื้อตัวแรกคือหุ้น ที เด็ก นะครับ แต่ตอนนี้ขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ช่วยแชร์ให้หน่อยครับว่าตอนที่เริ่มลงทุนมีตัวไหนที่ติดดอยหนักๆ หรือว่าเจอเหตุการณ์อะไรที่มันรู้สึกว่าแย่หรือว่าไม่ดี แต่ว่าผ่านมันมาได้แล้ว อย่างน้อยถ้าทุกคนมาแชร์มันก็ช่วยเซฟหลายๆคนไม่ให้เดินผิดทางได้ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย